Let me show you something.
โป้งโป้งอ่ะ เอบี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ PJ on Tour EP 2 วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งที่นะครับนั่นก็คือหมู่บ้านลึกลับไดโนเสาร์นั่นเองนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับสามารถพาลูกน้อยมาได้หรือว่าใครที่มีแฟนก็สามารถมาสวีทวิทวิวกันที่นี่ได้นะครับผมอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับอยู่ทางสี่แยกรวมโชคนะครับมุ่งหน้าไปทางศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับทางเข้าจะอยู่หน้าร้านอาหารเรือนแพนั่นเองนะครับค่าเข้านะครับผู้ใหญ่100 บาทเด็ก50 บาทและเด็กสูงไม่ถึง90เซนติเมตรเนี่ยก็เข้าฟรี
Wow.
จับบัตรครับ
Wow.
มาให้พี่
ให้พี่เขา
ไปให้พี่ป่ะ
ต่อไป
ไปพี่ลูก เลยครับ
ขอบคุณครับไป
น้องรอรับ
Wow.
โอ้แกะสวยเนาะ เอาแกะเข้าแล้ว แกะเข้าอาหารแล้วลูกปอปอถือลูกนะ
อันนี้แล้ว
มานี่แล้ว
มาแล้วเจอแล้ว
เอาละ
เบเบ อู
อู้พ่อช่วยพ่อช่วย โอ้ย
อูนี่เจ
แม่ห่างเจจับเร็ว
เจจับ
เจจับกับพ่อเร็ว
พ่อเจจับที่พ่อ
มาเอาใหม่ไม่เป็นไร
โอเคมา
โอเค
นี่น้องดูน้องดูน้องดู มานี่
Wow, wow.
โอ้โหมันกว้างมากเลย โอ้โห มีสเต็กเฮาส์ก็มีเนาะ <laughs>
มดอยู่ไหนบอกพ่อสิบอกพ่อ
มดอยู่ไหน
มดอยู่ไหนมดยักษ์อยู่ไหน เอามดอยู่นู่นพ่อมดอยู่นู่น
โอ้โห โอ้ไปดูม้าไหม ทำไปดี เฮ้ยมันสวยนะจนว่าปอ ทำดีมาก
แบ
ม้าร้องไงม้า
มาร้องไงนะ
อ๋อชูชู <laughs> บอกให้พ่อเงียบๆเหรอลูก
พ่อเสียงดัง
อ๋อแล้วแกะอะลูกแกะ
แกร้องไงแกร้องไง แกร้องไงกลัวก่อน
Wow, wow.
รู้จักไดโนเสาร์ไหมลูก หืม นี่ไดโนเสาร์เอาไปดูหน่อยปะ
ลงหน่อยเขาลงก็จะยืนตรงนี้ได้
ใส่หัวได้ด้วยดู
เอ้ย
ดูเริ่มเลยลูกดูดิ นี่ช้างแมมมอธ เติมพลังใช่ไหมลูก หืม
หิวคะ โอ้
อะไรชี้อะไรหมูน้อยหลุดมาจากไหนเนี่ย ไม่มีอาหารไม่ต้องเดินมา เอาไปแปลงหมูกระทะดีก้าเนี่ยฮะ และนี่ก็คือ PJ on Tour EP 2 ของเราในครั้งนี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ครั้งนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
งองูแล้ว จอจาน ชอชิงดีนะ ชอช้าง
หนี